อย่าเว้าดังเด้อย่าเว้าแห้งเด้บ่แม่นบ้านเฮาเด้เพิ่นยิงนี่ <laughs> อย่ามาหัวกูเวียกูเวียอยู่ บ่เห็นทางลงว่าแล้วว่ะ ก็บ่เห็นแล้วครับกล้วยตั้งป้อมอีก ตอนนี้อยู่ตลาดโพนโฮงครับพอดีว่า มื้ออื่นบ่เป็นบุญพระเวทเพิ่น
แม่นล่ะ
บุญพระเวทเพิ่นผม
พระเวท
ผมมาซื้อของอยู่นี่มาพ้อเพิ่นนำทางเพิ่นเอาของอีหยังก่อนต้นอีหยังก่อนครับนี่
ต้นกัน
ต้นกันเออเพิ่นว่าเพิ่นสิไปวัดต้นละห้าห้าหมื่น
ห้าสิบ
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันกีบ
เออมันมีบุญพระเวท
ห้าหมื่นกีบ
มื้ออื่นถ้าเขามาเพิ่นสิเพิ่นสิชวนไปเล่นบ้าน
แม่
อีหลีนะเนี่ย
แม่ <laughs>
<laughs> เออเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิให้ให้ต้นนึงเพิ่นได้เฮียไปเฮียไปคือกันบ่
บ่ไปวัดเลยช่วงโควิด
อันนี้นี่บ่ได้เฮียบ่
บ่บ่ได้แห่เขาไปวัดเลย
อ๋อแต่ถ้าปกติถ้าไม่มีโควิดนี่เพิ่นสิเฮีย
แม่ละ
อ๋อ
แห่
แล้วเฮาเฮาจำเป็นบ่ต้องว่าเอาเอาคนละจักต้นนี่บ่บ่
บ่แล้วแต่
แล้วแต่ศรัทธาเฮา
อันนี้ของงานพ่อแม่
อ๋อเด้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 อขอบใจหลายๆถ้ามื้ออื่นมาพ้อเดี๋ยวสิ
งานหาพ่อหาแม่ เด้อเด้อ
เดี๋ยวสิไปเรียนนำ
ได้
<laughs> เด้อเด้อเด้อ
<laughs> ปกติก็มีอันบุญกินข้าวปุ้นเนี่ย
อ๋อเห็นจังเห็นเห็นเพิ่นว่าจังซั่นแหละ
แม่ละ
ผู้ใดไปแขกไปไทยมานี่เอิ้นกี่ข้าวปุ้นเลยแม่นบ่
งาน
อ๋อเด้อเด้อเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบใจเลย
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่กับช่องคอดไกลบ้านออนเตอร์เวย์เก่าครับ คือเก่าครับ เรียนผ่านกันแต่เศร้า ตอนนี้อยู่เมืองหินเหิบครับ เส้นทางมาจากเมืองหินเหิบ จะกลับเวียงครับข้ามฝั่งไทยเนาะ เมื่อคืนมาน่ะเกือบงานเข่าครับงานเข่าแล้วล่ะ บ่ได้มา สองอาทิตย์ครับสองบ่แม่นสองนะสี่อาทิตย์เดือนหนึ่งครับบ่ได้มาเดือนหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดทางบ้านนี่มันบ่มีป้ายบอกบ้านนี่มายามคืนครับแล่นไปไปสุดบ้านนี่ทางสุดครับ ได้ถอยดีมันได้ยัง ยังมีหม่องลงครับกะซั้นแม่นถอยประมาณโลหนึ่งพุ่นล่ะ ชาวบ้านถ้าเจ้าหัวเราะว่ามันคือเพิ่นคือมาได้ว่าซั่นน่ะ ถ้าเจ้าบ่เห็นป้ายบ่บ่เห็นหม่องลงบ่บ่ เส้นทางเส้นทางเส้นนี้ก็บ่ค่อย บ่ค่อยบ่ค่อยมีเขาหลายดอกครับ ภูเนาะครับเนาะ อยู่สปป.ลาวนี่มีแต่โหดๆเด้ครับ ทีมงานเพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งอยู่หน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับภูหลักห้า เพิ่นว่าหนักกว่าภูหลักเก้าอีกครับ รถนี่สิ อาทิตย์หนึ่งนี่บ่ต่ำกว่าสี่ห้าคันครับลงข้างทางครับเอาบ่อยู่ครับ แต่ว่าพูหลักเก้า ที่ว่าอยู่สปป.ลาวที่ว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปดีๆนั่น อันนั้นก็มันสูงมันยาวครับแต่ว่าความอันตรายนี่สู้พูหลักห้าบ่ได้ พูหลักห้าทางไป สาละวันครับ พอทีมงานน้องๆเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นไปเรียนถ่านหินครับ เดี๋ยวพาไปเมืองนิดๆหน่อยๆครับพูหลักห้าครับ ก็ตัวนี้มันเส้นนี้มันก็บ่มีปานใดมีภูพระนะครับเส้นนี้พวกพวกผมเรียน ก็บ่ปานใด ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งครับ แต่ว่าคือว่าเนาะเส้นทางโหดก็สร้างเนาะอยู่สปป.ลาวครับรถเพิ่นก็มีแต่รถแรงๆครับ เออส่วนเฉพาะรถ แรงต่ำกว่าสี่ร้อยลงมานี่ก็สิไปยากอยู่ครับ คือจั่งรถเว้าง่ายๆคือจั่งรถบ้านเฮานี่มัน อันอิหยังล่ะรถรถญี่ปุ่นเนาะ ก็สิมาสมบุกสมบันอยู่สปป.ลาวไปบ่เป็นเด้ครับบอกว่าไปบ่เป็นเนาะมันเป็นหยังมันคือจั่งบ่นิยมใช้เนาะ พวกจั่งร้านอะไรก็ได้ครับ ร้านอะไรนี่ส่วนมากนี่บ่มีเลยครับโลโก้ที่ว่า แบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ มันสิเป็นจีนครับเพราะว่ามัน มันแห้งครับเพิ่นว่ามันแห้ง มันแห้งแล้วมันลุย เดี๋ยวตัวนี้ก็สิมีแค่คู่ จั่งซี้ล่ะม้อน้อยๆครับ เนี่ยก็ส่งได้ครับแต่ก่อนส่งบ่ได้เด้ครับทางนี่ขี้ร้ายขี้ร้ายอ่ะ อันนี้ก็ยังได้มาที่เกียร์เจ็ดเกียร์เจ็ดยังจะไปเกียร์ห้า เกียร์ห้าไม่ขึ้นเกียร์สอง อู้ <laughs> ฟงดง ขณะนี้ยังได้ขึ้นเกียร์สองครับรถญี่ปุ่นครับ คลิปจาก ทีมงานน้องๆวัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาวครับฝั่งท่าแขกครับ แล้วก็สิมีภูพระข้างหน้านี้เนาะครับเนาะ เนี่ยไปทางเขาพระครับมืดเลยครับ มีแต่หมอกครับ ขนาดเจ็ดโมงกว่ายังขนาดนี้ นะครับ ตอนนี้ขึ้นเขาพระครับ พูดนะ บางจังรถจีนเพิ่นลงมาเนาะ เออมีแต่คักๆเลยครับพุ่นนะ ระบบเบรกก็มีน้ำซอยจังสิครับ จังรถบ้านเฮานี่โอ้ยตายเลยครับ บ่มีน้ำเลี้ยงเบรกซอยเนี่ย เกียร์ก็ระบบเกียร์ก็แค่เปียดแปดเกียร์ครับบ้านเพิ่นน่ะสิบหกพุ่นนะครับ สิบสอง สิบหก มันหลายกว่าครับ อัตราการทดมันสิดีกว่า จังว่ารถแบบว่ารถรถจีนเนาะครับเพิ่นก็เลยลุยสปป.ลาวได้ครับ แบรนด์ญี่ปุ่นนี่บ่ค่อยมีเลยครับ ช่วงนี้มันเป็นหยังเนาะเมื่อคืนผมมามันมันยามคืนเนาะ มันเป็นป่าไม้มันคือจัง คือจังอันดินสไลด์นี่ไหมครับ โอ้ มืดตึ๊บ เนี่ยทางมีแต่แบบจังซี่น่ะขึ้นไปได้ลงไปได้เหรอ มืดตึ๊บมืดตึ๊บ เกียร์สามไม่พ้นหรอกครับบ่เคยขึ้นเกียร์สามพ้นจักเทื่อครับหม้อนี่ รถหนักครับ อู้ ยังบ่เห็นหยังเลย เออมาเบิดแล้วสอง รถลูกน้องแห้ง <laughs> ขึ้นเกียร์สามพ้นว่ารถลูกน้องอ่ะ อู้ แต่เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอากาศปิดครับ พวกใดใส่ห่อกันระมัดระวังเนี่ยเด้อครับเด้อถ้าอากาศแบบนี้ <laughs> ผู้มี ผู้มีห่อ บ่เห็นทางเด้ ทางทางอากาศเนาะ อือ ใส่รถใส่ถนนก็ไปได้อยู่เลยใส่ฮ้อนี่อยากไปยากเด้อครับอากาศแบบนี้ ใส่ฮ้อใส่เครื่องบินสปป.ลาวนี่เพิ่นว่ายนต์เพิ่นว่าผมเราบ่เข้าใจที่แรก ยนต์นี่คือเครื่องบินเพิ่นว่า เกียร์สองพ้นอยู่ แบบไปแบบไม่ฝืนครับไปเรื่อยๆ พุ่นน่ะขนาดตะตะเวนขึ้นซ้ำนี่ครับยังไปบ่ได้เอ้ามืดตึ๊บเลยอะ ลงเขาสองกิโล เออ อยู่ลงเกียร์สี่ เออ โอ้บ่ได้ตั้งเบรกครับ ว่าจะตั้งก็บ่ได้ตั้ง ระบบเบรกอิสุสามหก ถ้าตัวแม่มันจะตั้งอัตโนมัติครับแต่ว่าตัวลูกต้องได้ตั้งเองครับ สำหรับครับผมคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับหลากหลายเรื่องราวครับสำหรับการเดินทางที่สปป.ลาวครับ พ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ